ชื่อดลชา ชุนหาชัยค่ะ ส่วนใหญ่จะเตรียมตัวดูลูกคนแรกอย่างเดียวเลยไม่ค่อยได้สนใจคนที่สองเท่าไหร่อะค่ะไม่ค่อยห่วงอะไรมากเพราะผ่านมาแล้วครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การดูแลครรภ์อย่างแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือกินอาหาร พวกปลาผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทานนมเสริมอาหารเสริมพวกเกี่ยวกับวิตามินให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อค่ะก็เขาจะเป็นคนหน้าที่ชงนมให้ทานตอนคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็ประมาณ 8 เดือนครึ่งแล้วอะค่ะกินอาหารที่มีประโยชน์อะค่ะอย่างเช่นปลาจะเน้นปลามากเพราะว่ามีโอเมก้า 3อะค่ะแล้วก็คือในส่วนของนมก็ที่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าแคลเซียมเขา คือจะต้องสร้างกระดูกให้สมบูรณ์นะคะคุณพ่อเขาจะคอยคุยกับเขานะคะ ก็คือทุกคืนเนี่ยเขาจะคุยแล้วก็ปฏิกิริยาตอบสนองจะดีขึ้นแล้วก็ตอนเช้าก่อนไปทำงานก็จะมีแบบเปิดเพลงในช่วงระหว่างแต่งตัวแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พอเปิดเพลงขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็จะแบบมีปฏิกิริยาคือดิ้นหรือว่ามีการเคลื่อนตัวบ่อยกว่าปกติค่ะคือเราเป็นผู้หญิงทำงานพอหลังจากลาคลอดปุ๊บเนี่ยก็คือก็ต้องกลับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องวางแผนชีวิตให้เขาจนกระทั่งเขาอายุครบประมาณ 3-4 ปีอะค่ะ
ชื่อปิตตี้ค่ะ6 เดือนค่ะ หมอบอกให้ทานไข่ทุกวันวันละฟอง แล้วก็ ทานนมเยอะๆ แล้วกินผักที่สีเขียวๆเยอะๆค่ะ จะทาครีมที่หน้าท้องหน้าอกที่ว่าไม่ให้มันแตกอะค่ะ หนูไม่ได้แพ้หนักมาก แพ้แบบว่าทานได้แต่ว่าจะทานน้อยกว่าเดิม และจะทานแบบของที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่